สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับและนี่คือรายการ Law Around ครับกฎหมายน่ารู้ทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเจอกันคุณผู้ชมครับเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ด้วยนะครับสองวันต่อเนื่องเลยในช่วงวันหยุดติดตามเรื่องราวของข้อกฎหมายพูดคุยกันในประเด็นสำคัญนะฮะที่เป็นประเด็นในสังคมด้วยคุณผู้ชมอยากจะรู้เรื่องราวอะไรนะครับแน่นอนเพิ่มเติมได้นะฮะใครติดตามตอนนี้ผ่านทางแฟนเพจของกฎหมายน่ารู้ Law Around สามสิบนาทีเราลงไว้แล้วนะครับช่องทางตรงนี้คอมเมนต์ก็ได้หรือว่าจะ inbox มาอยากจะให้พูดคุยหรือถกประเด็นเรื่องของกฎหมายเรื่องไหนก็พิมพ์มาบอกกันได้เลยนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งเพจหลักนั้นคือ Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับช่องทางนี้ห้านาทีนะฮะเข้าไปแล้วคุณผู้ชมก็สามารถไปทิ้งข้อความได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงถ้าเกิดชอบแบบเข้าใจง่ายแล้วก็ตอบปุ๊บแล้วก็ถามปุ๊บตอบปั๊บครบจบในห้านาทีก็เข้าไปในแฟนเพจหลักได้เลยนะครับส่วนวันนี้คุณผู้ชมครับแน่นอนว่าเรามีการลงย้อนหลังใน YouTube Channel เพิ่มเติมแล้วก็ดูพร้อมๆกันในตอนนี้ผ่าน Police ที วี ดอท ที วี ด้วยใครชอบฟังแนวพอดแคสต์นะครับตอนนี้เรามีไมค์อยู่ข้างๆนะฮะรูปแบบรายการใหม่คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์แล้วก็ปิดหน้าจอก็ได้แล้วฟังเสียงอย่างเดียวหรือว่าเปิดหน้าจอมานะครับก็จะเห็นหน้าผมวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรฟารุกพลวันนั่นเองนะครับสำหรับประเด็นของเราในวันนี้พูดกันในเรื่องของบั้งไฟโอ้โหพูดถึงบั้งไฟช่วงนี้เนี่ยเพิ่งจะมีข่าวไปเองนะครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบั้งไฟแต่เป็นการตีกันในงานบุญบั้งไฟคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เป็นลูกนักการเมืองนะฮะตีกันแล้วก็ไปตีตำรวจด้วยจนทำให้หน่วยสวาทนะครับในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะเขาต้องเอาหน่วยสวาทนี่แหละเข้าไปทำการจับกุมเลยเพราะเป็นลูกนักการเมืองนั่นเองแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวนะครับเล่าให้ฟังเฉยๆแต่ว่าที่จะเกี่ยวข้องก็คือว่าเรื่องของประเพณีบุญบั้งไฟที่เกิดขึ้นในทางภาคอีสานครับมันก็ทำให้ประชาชนหลายคนเนี่ยเข้ามารวมตัวกันบางคนก็มีการกระทบกระทั่งกันแล้วก็แน่นอนนะฮะเกิดการพนันกันเกิดขึ้นด้วยนะครับเก็บค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทติดริบบิ้นแล้วก็เข้ามาในงานบุญบั้งไฟแล้วก็แน่นอนนะครับพอมีการพนันเกิดขึ้นก็ คนนี้ก็อยากจะบินสูง คนนี้ก็อยากจะสูงกว่า ปรากฏว่าไปบังทัศนียภาพครับของเครื่องบินนะฮะในการสัญจร ปกติแล้วในการขออนุญาตนะครับ สามพัน ฟุตเนี่ยเขาบินไปถึง แปดพัน ฟุต เครื่องบินลำหนึ่งเวลา take off จากสนามบินเนี่ยทำความสูงได้ประมาณ ห้าพัน ฟุต เพราะฉะนั้นเครื่องบินอยู่ระดับนี้ในการ take off คุณผู้ชมนึกภาพนะฮะ แต่ว่าบั้งไฟเนี่ยพุ่งไปขนาดนี้ มีการชนเกิดขึ้นแน่นอนเรื่องนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกัน แล้วก็อีกสองประเด็นนะครับ นั่นก็คือพุ่งไปชนคนที่ร่วมงานจนได้รับบาดเจ็บมากกว่า สามสิบ คน และประเด็นสุดท้ายครับ คุณแม่วัยเกษียณอายุ หกสิบเอ็ด ปี เธอเนี่ยตกใจนะครับ เสียงบุญบั้งไฟ เพราะว่าตกใส่หน้าบ้านด้วย คุณแม่เนี่ยถึงขนาดช็อกนะฮะ แล้วก็ส่งโรงพยาบาลเลยทีเดียว สี่ประเด็นหลักๆ คุณผู้ชมครับ วันนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะ อยากให้ติดตามตลอดช่วงรายการของเรา สามสิบ นาทีเต็มๆนะครับ เพราะวันนี้ผมอยู่กับพี่ตั้นครับ พันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยม รองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพ กองบัญชาการศึกษาพี่ตั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามพี่ตั้นก่อนเคยไปดูบุญบั้งไฟไหมครับ
ไม่เคยเลย
จริงเหรอฮะ
จริง
ผมก็ไม่เคย แต่เคยแบบว่าสัมผัสหรืออาจจะแบบเคยผ่านๆอะไรเงี้ยไม่เคยเลยโอ้ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าการบินถึงขนาด แปดพัน ฟุตเนี่ยระดับความสูงคือมันต้องสูงมากจริงๆถึงมันจะไปชนเครื่องบินได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมแล้วอย่างนี้การจุดหรือว่าการจัดบุญบั้งไฟจริงๆแล้วมันเป็นประเพณีเราต้องมีการขออนุญาตไหมครับหรือว่าสามารถจัดได้เลยสมมติว่าร้อยเอ็ดจะจัดยโสก็จะจัดแล้วก็ที่บุรีรัมย์ก็อยากจะจัดเหมือนกันก็จัดได้วันไหนก็ได้เหมือนกัน
ครับ ก็ต้องมีการขออนุญาตครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นกิจกรรมที่อันตรายนะ
อืม อืม
มันเกี่ยวกับการใช้ดินปืนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
นะครับ เพราะว่าการที่ทำบั้งไฟก็ต้องมีดินปืน
อื
แรงขับเพื่อให้
ม
มันพุ่งขึ้นไป
ครับเพราะฉะนั้นแล้วดินปืนคุณผู้ชมเคยเห็นคลิปที่เอาจริงๆเราเคย
ครับ
on air ไปแล้วใช่ไหมพี่ตั้นครับเรื่องของพลุแล้วก็รวมไปถึงโรงงานพลุระเบิดนะฮะการขออนุญาตเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วในการทำบุญบั้งไฟต่างๆในการจัดกิจกรรมตรงนี้นะครับบั้งไฟหนึ่งอันดินปืนเนี่ยที่มีผสมมันก็จะมีความเยอะแตกต่างกันไปเรามีกำหนดไหมครับว่าต้องมีดินปืนเท่าไหร่
ครับ ครับ โอ้ดินปืนที่ใช้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าผู้ที่ผลิตเนี่ยต้องการแรงอัดหรือหรือแรงดันเนี่ยเยอะไหม
อืม ครับ
ถ้าถ้าต้องการเยอะก็ต้องใส่ดินปืนเยอะเพื่อให้มันพุ่งขึ้นไปสูงๆ
อื ม อืมเอาอย่างนี้แสดงว่าทางกฎหมายเนี่ยก็ไม่ได้มีกำหนดใช่ไหมครับว่าในการอัดดินปืนเข้าไปเนี่ยมีปริมาณอ่าจำกัดเท่าไหร่
ครับ ไม่มีครับมันเป็นการที่เขาเรียกภูมิภูมิปัญญาชาวบ้าน
อ
ที่ทำกันมาสมัยอดีตแล้วครับ
ื ม ครับ
ครับ
งั้นอย่างนี้แสดงว่าโอ้โหผมแข่งสมมติว่าผมเป็นหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งกับหมู่ที่สองเนี่ยคอมเมนต์กันมาตลอดเลยในเรื่องของการแข่งบุญบั้งไฟ
ครับ
ชิงแชมป์ที่หนึ่งที่สองกันมาตลอดปรากฏว่าปีนี้เราอยากจะชนะครับเราไปสั่งซื้อดินปืนเนี่ยจากบริษัทรับจุดพลุหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็อัดเต็มที่เลยทำบ้องใหญ่เลย
ครับ
อย่างนี้อันตรายมันก็ต้องมีมากขึ้นเลย
ก็มีมากกว่า
โอ
ก็ต้องมีมากขึ้นครับ
้ ครับพี่ด้าน
ใช่ ก็ต้อง อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่หลักของความเหมาะสมว่ามันมากน้อยแค่ไหนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือผู้จัดงานเองก็ต้องกำหนดกรอบมานะครับว่าดินปืนที่คุณใช้เนี่ยต้องไม่เกิดอันตรายกับบุคคลหรือคนใกล้ชิด
อืม ครับ อืม ครับ
หรือกระทั่งผู้ที่มีหน้าที่ในการผลิตเองก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ก็ต้องมีการกำหนดให้ชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยไปอย่างเงี้ยต่อไปก็เกิดเรื่องกันราวขึ้นเรื่อยๆทุกปีอ่ะ
นั่นน่ะดิครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดสมมุติว่าหมู่ หนึ่ง หมู่ สอง เขาบอกเป็นแชมป์อันดับ หนึ่ง อันดับ สอง พอหมู่ สาม ปุ๊บอยากได้แชมป์บ้าง
ไม่หรอกไอ้คำว่าแชมป์เนี่ยจริงๆมันไม่มีการอยากได้อะไรที่มากมายหรอกแต่ที่มันมันมีความรู้สึกว่าแพ้กันไม่ได้เนี่ยเนื่องจากมันมีประเด็นที่สี่ไง
อืม อ๋อ นั่นก็คือการพนันใช่ไหมครับ
เออนั่นแหละ นั่นแหละครับ
อืม อ้าว แล้วอย่างการพนันอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเขาอ้างว่า เฮ้ย มันก็มีประเพณีแบบนี้มายาวนานแล้ว แต่พอมันมีการพนันเข้ามาร่วมด้วยเนี่ย มันจะเข้าข่ายความผิดอะไรครับพี่ตั้นครับ
คือมันอ้างประเพณีไม่ได้หรอกครับคือไอ้เรื่องพวกนี้
อืม
ประเพณีที่ผิดกฎหมายมันทำได้เหรอ
ครับไม่ได้
มันทำไม่ได้เออ
อืม
อย่างนั้นกฎหมายก็ออกไม่ได้ดิ
ใช่ ไม่งั้นมันก็จะไม่มีบ่อนชนไก่
ครับ
บ่อน
ใช่ใช่ใช่
อ่า ก็บอกว่า อุ๊ย เนี่ยก็ทำมานานสมัยก่อนนี่ยุค อ่า เชื้อพระวงศ์เขาก็ตีไก่กัน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของเราก็มาทำด้วย
ใช่ใช่ใช่ คือตีไก่ก็คือตีไก่ไอ้พนันก็คือพนันนะเออแต่เราเอาตีไก่กับพนันมาปนกันไงมันก็เลยเกิดปัญหานี่กลายเป็นว่าเอาเรื่องของประเพณีบั้งไฟมาเป็นการพนันแล้ว
ใช่ครับ อืม อืม
มันก็เกิดปัญหาแล้ว
อืม แสดงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพูดถึงการพนันเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ต่อให้เป็นประเพณีทุกประเภทที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็ผิดอยู่ดี
ครับที่ที่ประเพณีเขาเรียกบัญชีขอการพนันบัญชีขอนะก็คือส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับประเพณีก็สามารถอนุญาตให้ได้
ครับ อืม
แต่แต่ก็ต้องขออนุญาตก็มีการเล่นพนันได้แต่บั้งไฟมันไม่ได้
ครับ อืม ๆ ทำไมบั้งไฟถึงไม่ได้พี่ตั้น มันแตกต่างจากพนัน
เพราะมันเป็นเป็นประเพณีแบบสมบูรณ์แบบครับเพื่อการแสดงเอ่อแค่นี้เองแล้วจะมาเป็นการพนันทำไมอ่ะ
อือ ๆ ๆ อืม
แต่ยังตีไก่เนี่ยมันก็เป็นกีฬาได้ไง
ครับ ก็จริง ๆ สามารถขออนุญาตได้ในเรื่องของการลงการพนันอ๋อ
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นบั้งไฟนี่คือไม่ได้ แล้วแนวโน้มอนาคตพี่ตั้นคิดว่า
ใช่
การขออนุญาตของการ เนี่ยจุดบั้งไฟเนี่ยจะมีโอกาสเข้าสู่วงการนักพนันไหมครับ หมายถึงว่าขออนุญาตได้ไป
เป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายไง
อืม
การพนันมันคือมันต้องต้องมีได้กับเสียต้องเท่ากันไง
อือ ๆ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 
ไอ้บั้งไฟใครสูงกว่ากันเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เกิดความเสี่ยงห้าสิบห้าสิบนะ
อืม อืม
ใครใส่ดินปืนมากกว่าก็ชนะ
อืม ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะอ้างว่ามันเป็นการแบบว่าประกอบบั้งไฟขึ้นมาที่ทำให้มันบินสูงขึ้นก็ตาม
ไม่ได้ครับอันนี้เป็นจะเข้าสู่พรบการพนันไม่ได้นะครับ
อื มเพราะฉะนั้นแสดงว่าบั้งไฟยังไงก็แล้วแต่ก็คือไม่สามารถเข้าสู่พรบการพนันได้เลยเพราะฉะนั้นประเด็นที่มีการพนันเกิดขึ้นใน งานประเพณีบุญบั้งไฟเนี่ยก็จะต้องผิดไปตามระเบียบอืมจริงๆโทษเนี่ยมันจะหนักพอๆกับเรื่องของพนันที่อยู่ในบ่อนพนันไหมพี่ตั้นครับ
ผิดอยู่แล้วครับใช่ครับยังไงก็ผิด ก็เหมือนกัน
อืมเท่ากันเลย
ก็ใช่ครับเท่ากันครับ
อืมและอย่างรายงานข่าวล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยตอนแรกคือไป ในประเพณีบุญบั้งไฟคุณผู้ชมครับเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาคือประเด็นก็คือว่ามีการจุดบั้งไฟเนี่ยไปสูงมากนะครับแล้วเขาประกาศบอกว่าถ้าเครื่องบินไม่หลบเขาจะชนนะแต่ประเด็นนี้เดี๋ยวแยกย่อยไว้ก่อนนะฮะแต่ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปครับปรากฏว่าตำรวจเนี่ยโทรเข้ามาหาบอกว่ามีการจับนักพนันได้สองคนจริงๆคือเล่นพนันกันเยอะมากเพราะผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามเหมือนแบบแอบไปเป็นสายลับที่อยู่ในนั้นโอ้โหเขาพนันกันโจ่งครึ่มเลยทีเดียวอย่างนี้เนี่ยจะพูดว่ามีการรู้เห็นเป็นใจได้ไหมครับพี่ด้านเรื่องนี้
ครับ ครับ หมายถึงเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยใช่ไหมครับก็เป็นไปได้
อืม ใช่ใช่ ก็โดนเหมือนกันอืมถึงแม้ว่าในการจับกุมเนี่ยจะจับมาได้แค่สองคนก็ตามเหมือนจะจับแพะเลยประมาณนั้น
ก็เป็นไปได้ใช่ครับ ครับ ครับ
อืมอ่ะคุณผู้ชมครับทีนี้มาถึงประเด็นที่พูดถึงเรื่องของการจุดบุญบั้งไฟประเพณีบั้งไฟจุดบั้งไฟแล้วมันบินไปสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับนั่นก็คือแน่นอนนะฮะมีการประกาศเสียงตามสายว่าถ้าไม่หลบก็จะชนนะครับก็น่าจะเป็น moderator ที่เป็นคนประกาศเสียงตามสายไปทีนี้ก็มีการจวกยับเลยนะฮะในสื่อสังคมนะครับว่าโอ้โห แล้วในการขออนุญาตเนี่ยคุณขอไว้แค่ สามพัน ฟุตแต่คุณบินไปถึงแบบ ห้าพัน ฟุตอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้เหรอครับพี่ท่านครับ
เอ่อก็มันไม่ได้อยู่แล้วมันก็ผิดที่ขออนุญาตไง
อืม
จริงๆเท่ากับใบอนุญาตไม่มีผลเลยครับ
ครับ
จะมาอ้างว่าผมขออนุญาตแต่คุณทำเกินที่อนุญาตแสดงใบอนุญาตที่คุณได้มาก็ไม่มีผลก็ถูกดำเนินคดี
อืม อืมงั้นก็แสดงว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สมมติคุณขออนุญาตไว้แค่ สามพัน คุณก็ต้องบินได้แค่นั้นคุณจะมาอ้างว่าคุณอัดดินปืนเยอะเกินไป
ใช่ครับ ไม่ใช่บินยิงได้แค่นั้นอืม
อ่า ถึงแม้ว่าจะอ้างว่าอัดดินปืนไปเยอะกว่านั้นก็คือไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
อืมงั้นก็แสดงว่าต่อให้อ่ามันจะบินได้สูงหรือต่ำขนาดไหนแต่ถ้าเกิดเกินการขออนุญาตก็ผิดอยู่ดี
ใช่ครับก็ผิดอยู่ดีครับ
อืมแล้วเรื่องการขออนุญาตเรื่องนี้ผิดนี้อ่าโทษมันแรงไหมครับพี่ตั้นครับ
ก็โทษก็คงจะเป็นโทษปรับอะครับก็พวกนี้เป็นประเพณีส่วนใหญ่ก็จะมีแค่โทษสูงสุดแค่ปรับ
อืม อืมถึงแม้ว่าชาวบ้านจะอ้างว่าเป็นประเพณีแล้วก็คือแจ้งขออนุญาตไว้หรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆบทลงโทษโทษปรับนี่คือหนักไหมฮะพี่ตั้นครับ
ครับ ลดโทษปรับก็ถือว่า ท้ายๆของโทษที่แรงๆนะโทษแรงสุดก็ประหารชีวิตจำคุก
อื ม อ๋อมีด้วยเหรอครับเพราะว่ามันทำเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึง
ใช่ ไม่โทษตามกฎหมายอาญานะโทษตามกฎหมายอาญาครับ
อืมก็คือเป็น ท้ายๆเลย
ใช่ครับท้ายๆของโทษทางอาญา
อืมก็ฉะนั้นแสดงว่า การจุดบั้งไฟเนี่ย <chuckles> มันก็ยังทำให้ ผมว่าคนทั่วไปก็ยังคงจุดต่อแหละต่ออย่างนี้เพราะว่าโทษมันไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะฮะทีนี้อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมครับทราบกันดีอยู่แล้วว่าสมัยนี้ก็มีการนั่นแหละคุณผู้ชมครับการจุดบั้งไฟแล้วมันก็ไปโดนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและอย่างการโดนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บอย่างนี้ล่ะครับพี่
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ อันนี้เป็นโทษตาหากไม่เกี่ยวกับเรื่องการจุดละอันนี้เรื่องของการกระทำโดยประมาทละ ก็ดูว่าประมาทและเจ็บมากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ
รับผิดทั้งแพ่งและอาญาด้วยนะ
อืม
ครับแพ่งก็คือความเสียหายการรักษาพยาบาลค่าชดเชย
ก็ ครับ
อาญาก็คือประมาทเป็นเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บ
อืม ครับก็คือหมายถึงว่าคนที่จุดบั้งไฟถึงแม้หรือหรือเป็นผู้ร่วมจุดบั้งไฟแล้วกัน
ครับ
ก็รับผิดชอบร่วมกันทั้งหมด
ใช่ครับ
อืมแล้วอย่างกรณีข่าวที่มีคนบาดเจ็บไปถึงสามสิบคน
สามสิบคนใช่
โอ้อย่างนี้ต้องเยียวยากันยังไงครับพี่ท่านครับ
โอ้ก็ต้องไล่ทีละคนแหละครับ
อืม
หนึ่งผู้จัดงานก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะ
ครับ
ครับเพราะถือว่าเป็นคนจัดงานและทำให้คนบาดเจ็บ
อืม
สองคนที่ผลิตและของคนที่จุดบั้งไฟก
ค็รับ
ต้องรับผิดชอบร่วมด้วย
อืมแล้วทีนี้ผมย้อนกลับมาประเด็นที่บินขึ้นไปบนท้องฟ้าถ้าสมมุติว่าเกิดโศกนาฏกรรมจริงๆครับพี่ท่านครับไปชนเครื่องบิน อย่างนี้ใครรับผิดชอบเรารับ้ผิดชอบไหวนะ
โอ ย เรื่องใหญ่เลยเรื่องใหญ่ถ้าไปถ้าเกิดทำให้เครื่องบินตกด้วยนะ
อืม ครับ
คนเรื่องใหญ่เพราะผู้จัดงานต้องรับผิดชอบก่อนคนแรกเลย
อืม
นะครับแล้วก็มาผู้ที่ทำงานจุดบั้งไฟ
ครับ
เพราะอะไรเพราะคุณ ขออนุญาตเท่าไหร่สามพัน
สามพัน
แล้วคุณไปจุดเออยิงขึ้นไปแปดพันเนี่ย
อืม
ยังไงก็ปฏิเสธความรับผิดไม่ได้
อืมถึงแม้ว่าพอผลสุดท้ายแล้วทุกคนบอกว่าโอ้โหเนี่ยเครื่องบินต้องมาบินหลบกันจริงๆผมว่าไม่น่าจะใช่ประเด็นตรงที่ว่าเครื่องบินมันต้องมาบินหลบไหมครับพี่ตั้นครับ
ไม่ต้อง
อืม
มันเครื่องบินเนี่ยเขามีเส้นทางการบินเขาชัดเจนนะมีกฎหมายรองรับ
ครับ
นะครับเขาก็ต้องมีเส้นทางเขา
สมมุติว่าเขาบินจากอ่าจังหวัดอุบลราชธานีแล้วกันตั้งใจจะบินเข้าไปกรุงเทพมหานครโดยมันจะต้องผ่านจังหวัดร้อยเอ็ดสมมติว่าในเส้นตรงนั้นแล้วปกติทุกๆเดือนหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะไม่มีการจุดบุญบั้งไฟไม่มีงานประเพณีบุญบั้งไฟทีนี้พอมาถึงช่วงเดือนนี้มิถุนายนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีการจุดแล้วก็มีการแข่งขันกันนะฮะแล้วก็ไปบดบังเส้นทางการบิน
ครับ ใช่ใช่ ครับ
เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเส้นทางการบิน
ไม่ไม่จำเป็นครับเพราะเส้นทางการบินเนี่ยมันมีกฎหมายรองรับต้องปฏิบัติตามนั้นอยู่แล้วครับ
อืม ครับ
แล้วมันก็สูงพอแล้วไงแต่ไม่ใช่มันคุณไปจุดไอ้บั้งไฟประเพณีสูงมาเลยต้องเกือบแปดกิโลอย่างเงี้ยมันก็เกินไป
อืม ครับ อืมอย่างนี้จะมานั่งอ้างอย่างเดียวว่าเป็นกฎหมายประเพณีไม่ไม่ไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่กฎหมายประเพณีเนี่ย เดิมทีเป็นแบบนี้หรือเปล่า
อืม
คือบางทีเราก็พูดกันไปว่าประเพณี ประเพณีจริงๆมันก็คือถึงต้องปฏิบัติเหมือนกันมาตั้งแต่ต้น
ครับ
แต่ตอนหลังนี่มันมันมากเกินไง
อืม อืม ก็เลยกลายเป็นว่า ก็ผิดคุณผู้ชมครับจริงๆพูดถึงตอนนี้เนี่ยถ้าเรายังคงดำเนินการในแบบที่ไม่มีการพนันหรือว่าบินสูงจนเกินไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ยังคงไม่ผิดนะฮะในเรื่องของกฎหมายประเพณีนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุณผู้ชมครับมาติดตามเรื่องของประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการบินในชุมชนแล้วกันนะฮะอันนี้ผมพูดถึงบั้งไฟอยู่นะไม่ใช่เครื่องบินนะครับการบินบั้งไฟในชุมชนนี่แหละว่าจริงๆแล้วต้องมีกำหนดไหมว่าต้องห่างยังไงหรือว่าถ้าเกิดสมมติอยู่ใกล้ชุมชนเนี่ยจะมีความผิดไหมหรือสามารถขออนุญาตได้ไหมถ้าจะบินใกล้ชุมชนบางคนอาจจะอ้างว่าเฮ้ยก็พื้นที่ลานกิจกรรมมันอยู่ตรงกลางชุมชนพอดีเลยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับไปกันที่เรื่องราวของกฎหมายแปลกรอบโลก
ใช่ครับ
Law Around the World ครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ห้ามช่วยคนจมน้ำ อุบัติเหตุทางน้ำ หรือการตกน้ำ จมน้ำ เป็นอุบัติเหตุที่นำไปสู่การเสียชีวิตของเด็กและผู้ใหญ่ได้ โดยข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกได้ระบุถึงสถิติผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจมน้ำ สามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ล้านคนต่อปี และเป็นสาเหตุอันดับสามของการเสียชีวิตในเด็ก ถ้าเรารู้ทักษะวิธีช่วยเหลือ อาจช่วยลดโอกาสในการเกิดความสูญเสียได้ กฎหมายแปลกๆจากประเทศจีน ซึ่งห้ามให้เราลงไปช่วยคนจมน้ำเด็ดขาด ซึ่งอาจจะฟังดูงี่เง่า แต่ทว่ากฎหมายนี้ มีไว้เพื่อควบคุมประชาชนชาวจีนที่มีมากเกินไปแบบเนียนๆ โดยเหตุผลที่ว่าถ้าเข้าไปช่วยคนจมน้ำ เท่ากับเข้าไปยุ่งกับชะตากรรมของชาวบ้าน
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
และนี่คือกฎหมายแปลกรอบโลกนะครับ Law Around the World นะฮะที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะครับบางทีประเทศไทยประเทศอื่นๆหรือว่าในแถบทวีปเอเชียนะฮะก็มีไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่แค่เอเชียเท่านั้นบางทีไปแบบโซนยุโรปเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเหมือนกันนะครับก็เอามาฝากกันนะฮะให้ดูความแตกต่างของเรื่องของกฎหมายกันคุณผู้ชมครับทีนี้กลับมาคุยกันต่อครับเรื่องของบุญบั้งไฟวันนี้หัวข้อของเราบุญบั้งไฟถ้าเกิดใคร search หาหรือว่าติดแฮชแท็กบุญบั้งไฟเจอรายการกฎหมายน่ารู้แน่นอนนะครับสำหรับอีกหนึ่งประเด็นนั้นก็คือเรื่องของการจุดในชุมชนครับพี่ตั้นจริงๆมันมีข้อกำหนดไหมครับว่ามีต้องห่างขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือในชุมชนจริงๆก็ไม่ควรจุดทุกกรณีอยู่แล้วครับ
ครับ
เพราะมันเกิดปัญหาตามมาเยอะแยะในชุมชนนะครับ
อืม
ความอันตรายเขาเรียกว่าบั้งไฟไม่ใช่เอ่อทรัพย์ที่อยู่แล้วเป็นอันตรายไม่ใช่ทรัพย์ที่ที่อยู่แบบเหมือนเหมือนแก้วน้ำเราเลยไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ อ่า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 
มันเป็นทรัพย์ที่มีดินปืน เพราะนั้นเป็นวัตถุอันตรายประเภทหนึ่ง
อืม คือพูดง่ายๆว่าเหมือนเหมือนระเบิดลูกหนึ่งที่รอวันระเบิด
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
สมมุติว่าถ้าเกิดไม่ได้จุดถูกต้องตามตามวิธีเนี่ยมันก็ระเบิดทำให้คนตรงนั้นบาดเจ็บได้
วางไว้อยู่ดีถ้าแดดร้อนมากเห็นเห็นคลิปที่ไฟอยู่ดีไหม้ไหม้รถไหมล่ะ
อืมอืม อืมอืม ครับ
เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าวางไว้ในที่ร้อนมากก็มีสิทธิ์ระเบิดได้
อืม อืมแสดงว่าการจุดในชุมชนเนี่ยถึงแม้ว่าทางผู้ใหญ่บ้านจะแจ้งว่าเนี่ยมันเป็นลานชุมชน
ครับ
มันก็เลยต้องจุดตรงนี้จริงๆก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
คือถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยชุมชนของต่างจังหวัดเนี่ยผมมองว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ชุมชนแบบหนาแน่นแบบในกรุงเทพใช่ไหม
ครับ อืม อืมก็อาจจะมีพื้นที่ลานกว้างๆหน่อย
ใช่มันก็ว่าก็กว้างจริงถ้าต่างจังหวัดเขาเขาเรียกอย่างอย่างแถวบ้านผมเนี่ยแถววัดเนี่ยโอ้โหบ้านคนอยู่ไกลเลย
ครับ
ครับ
ก็คือหมายถึงว่าอาจจะบอกว่าโอเคปีนี้หมู่ที่หนึ่งตำบลจุดๆๆๆ
อาครับ
ไปจุดกันที่ป่าช้า
อา
เออก็โอเคอาจจะอนุโลมหน่อยแล้วก็เอาอนุญาตให้ไปจุดได้
ใช่ใช่ๆใช่ครับใช่ครับ
อะไรประมาณนั้นทีนี้มันก็เวลามันเกิดเหตุเนี่ยคือมันมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นพี่ตั้นครับนั่นก็คือนักบินเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยถ่ายคลิปบั้งไฟเนี่ยมันผ่านหน้าเขาไปเลยนะฮะ
อืม
เออประเด็นนี้มันเกิดขึ้นในสังคมจนคนเนี่ยออกมาจวกยับแล้วก็วิจารณ์ถึงประเพณีที่มันจริงๆผมไม่อยากให้ดราม่าเรื่องเรื่องประเพณีนะคุณผู้ชมนะแต่
คือคือแม่ผมมองว่าฟารุตน่าจะพูดผิด
<chuckles>
มันไม่ใช่ประเพณีเออทุกคนมันมันไม่อ้างประเพณีมันไม่ใช่ประเพ
ครับ เอาจริงเหรอครับผมยังนึกว่าเป็นประเพณี
ดั้งเดิมเนี่ยคนเราก็แค่จุดธรรมดาไปเล่นกันแบบเออแค่มองเห็น
ครับ อื
นี่จนลับสายตาไปเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
ม ผมต้องยกมือขอบคุณพี่ตั้นพี่ตั้นเอาดราม่าออกมาจากตัวผม <chuckles>
เออไม่ใช่ประเพณีครับมันเป็น
เพราะบางคนจะว่ามา
เป็นการทำที่ผิดกฎหมายดีกว่าเอางี้นะครับ
ครับ อืมซึ่งถ้าพูดถึงประเพณีบุญบั้งไฟแหละครับจริงๆมันต้องขนาดไหนพี่ตั้น
ครับ ก็บุญบั้งไฟก็เหมือนที่เราเล่นกันมันก็ยิงกันปื๊ดขึ้นไปแล้วก็เห็นตกอ่ะ
อ๋อคือสมมติว่ายิงจากตรงนี้ไปตกหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยอ่า
คือก็ตกไปอะไรเงี้ย อาครับก็รู้ทิศทางว่ามันจะควรจะตกตรงไหนต้องรู้แต่ถามว่าทุกวันเนี้ย
อืม
ปล่อยขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะรู้ไหมมันตกที่ไหน
ไม่รู้ครับ
คนปล่อยก็ไม่รู้วัดดวงกันเอาเอง
อืม ใช่
นั่นแหละครับ
แล้วก็หมุนกันแบบอื้อฮือควงทุกคนก็บอกว่าไม่ใช่
ควันโขมงเลย
ใช่ ไม่ใช่บั้งไฟควงอย่างเดียวนะฮะคนดูก็ควงด้วยเหมือนกันนะครับเป็นการควงเอวเพราะเขาเปิดเพลงกันแบบสนั่นจริงๆแต่ทีนี้พี่ตั้นพูดถึงเรื่องของการตกแล้วบางคนไม่ดูทิศทางการตกมันไปตกที่บ้านคนครับและปรากฏว่ามันก็เกิดความเสียหายเกิดขึ้นเยอะมากอย่างนี้เราเอาผิดได้อยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ ผิดได้อยู่แล้วครับก็เรื่องของประมาทเลินเล่อครับ
เราจะสามารถเรียกร้องความเสียหายได้ขนาดไหนครับพี่ตั้นเรื่อง
ก็เท่าที่เสียหายจริงแล้วก็แต่ไอ้เรื่องเรื่องเยียวยาทางจิตใจก็ส่วนหนึ่งก็
บั้งไฟ
ก็ต้องดูว่ามันมากน้อยแค่ไหน
อื ม ครับและอย่างการเยียวยาจิตใจคุณผู้ชมเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องประเด็นหนึ่งนั่นก็คือคุณแม่วัยเกษียณนะครับเขาบอกว่าลูกชายเนี่ยโอ้โหยอมไม่ได้เลยเพราะคุณแม่เนี่ยเห็นบั้งไฟเนี่ยมาตกใส่บ้านก็เลยช็อกครับจนต้องส่งโรงพยาบาลนะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองครับเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่ตั้นเรียกร้องค่าตกใจได้
ใช่ครับมันเป็นความผิดเรื่องละเมิด นะครับผู้ที่กระทำก็ต้องรับผิดทางละเมิดค่าเสียหาย
อืม ละเมิดจิตใจนี้ค่าเสียหายหนักกว่าไหมครับ
มันจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ต้องดูว่าสภาพของคนที่ถูกทำละเมิดเนี่ย
อืม
จิตใจอ่อนไหวแค่ไหน
ครับสมมุติว่าช่วงนั้นเพิ่งโดนบอกเลิกมาหมาดๆอย่างเงี้ยฮะบั้งไฟมาตกใส่บ้านอีกโอ้โหบ้านอาจจะเพิ่งแบบโดนโดนยกเค้าไปอีกเงี้ยโอ้โห
ครับ เรื่อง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 อกหักจะมาปนกับเรื่องของตกใจไม่ได้
ไม่ไม่ได้ละอ่านั้นเอาเป็นว่าบ้านเพิ่งโดนยกเค้าไปแล้วกันครับอ่าทีนี้ปุ๊บบั้งไฟมาตกอีกมันเสียในเสียเลยใจนี่คือแป้วแล้วฮะ
อ่า ครับใช่ครับมันก็ตกใจเสียใจตกใจแล้วบางทีเห็นในข่าวเนี่ยว่าต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยอันนี้ก็ถือว่าหนัก
อืม ครับจริงๆค่าเสียหายจากการตกใจหรือว่าเป็นค่าตกใจอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแบบเรียกค่าตกใจอย่างเงี้ยมันได้เยอะขนาดไหนครับพี่ตั้นครับอันนี้ผมอยากรู้ส่วน
ครับ ใช่ครับ ผมผมว่ามันได้แค่ประมาณหลักหมื่นนะ
อืมไม่ได้รวมกับค่าเสียหายที่จากอ่าบั้งไฟมาตกใส่บ้าน
ครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับความเสียหายอย่างอื่นเช่นกระตกใส่บ้านด้วยบ้านเสียหายก็ต้องตามจริง
อืมก็เรียกได้นะคุณผู้ชมครับสมมุติว่าใครเจอเหตุการณ์ที่แบบ บั้งไฟมันมาตกจริงๆแล้วบ้านเราเสียหายจริงๆแล้วก็รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงในบ้านเนี่ยตกใจจริงๆก็เรียกได้เหมือนกันสัตว์เลี้ยงก็ได้เหมือนกันอ่ะทีนี้อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมครับนั่นเรื่องควันไฟครับคุณผู้ชมเวลาจุดจุดบั้งไฟเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ควันขโมงนะฮะแล้วมันก็สร้างมลพิษด้วยเรื่องนี้น่าจะต้องเกี่ยวข้องกับทางหน่วยงานภาครัฐด้วยที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ครับคือเขาเรียกว่ามลพิษ มันเกิดมลพิษแน่นอนทีนี้หน่วยงานเองที่เกี่ยวข้องเนี่ยอบต.แล้วเนี้ยต้องเข้าไปดูด้วยครับว่ามันเยอะเกินไปไหม
อืม ครับ อืม
เป็นอันตรายต่อประชาชนไหม
ครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอนว่าหลังจากนี้เนี่ยเรื่องของปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า อาจจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงของการจุดบั้งไฟผมว่าเกี่ยวเหมือนกันนะพี่ท่านครับ
ก็เกี่ยวครับเกี่ยวแน่นอน
อืมแล้วทีนี้มันมีการจุดประเพณีบั้งไฟที่บางงานนะครับเขาใช้วิธีการเก็บเงินเข้าเข้าชมคนละหนึ่งร้อยบาทอันนี้จริงๆมันผิดไหมฮะ
ก็สามารถทำได้ผู้จัดงานนะครับเขาอ้างอ้างไปเพื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย
อืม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 
ก็ทำได้ครับ
โดยที่แบบว่าเขาอาจจะบอกว่าเอาเงินไปบำรุงรักษา
แต่เขาต้องขออนุญาตในการเปิดไง ต้องขออนุญาตเพราะถ้าจะมองเป็นงั้นก็แสดงว่าเป็นเรื่องของมหรสพ
อืม ครับ
ใช่ไหมมหรสพปั๊บก็ต้องเก็บได้
อืม แนวโน้มพี่ตั้นมองว่าหลังจากนี้เนี่ยที่พอมีกระแสข่าวด้านลบเกี่ยวกับบั้งไฟมากยิ่งขึ้นเนี่ย แนวโน้มอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อไปพี่ตั้นครับคิดว่า
อยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายจริงจังไหม
อืม
ถ้าเกิดว่ายังปล่อยไปอย่างนี้ถามว่าคนที่เขาทำอยู่เขาก็ไม่ยอมเลิกหรอก
อืม
จริงป่ะ
ครับ
มีฝีมือแล้วไง
อืม
ก็แข่งกันสร้างชื่อเสียงนะครับแต่ถ้าบังคับการบังคับใช้กฎหมาย
ครับ อืม
เด็ดขาดก็ ลดน้อยลง
ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับมันก็จะมีพอเป็นงานบุญบั้งไฟเกิดขึ้นคือจริงๆผมไม่ได้มีอะไรแอนตี้กับบุญบั้งไฟนะคุณผู้ชมฟังฟังผมก่อนนะแต่ด้วยความที่แบบว่า เนี่ยเราด้วยความที่เราเป็นนักข่าวและอ่านข่าวเนี่ยเราจะเห็น ทุกครั้งทุกปีที่มีงานบุญบั้งไฟเกิดขึ้นมันจะต้องมีทุกอย่างตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ่อนการพนันนักบินบุญบั้งไฟที่บินเสร็จปุ๊บอู้ปีนี้ฉันบินสูงกว่าปีที่แล้วก็เอาไปโพสต์โลกออนไลน์แล้วก็ feeling ประมาณว่าประทับใจกับผลงานของตัวเองแล้วก็มีการยกพวกตีกันนะฮะในงานบุญบั้งไฟต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันถูกเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุนั่นก็คือควันจาก นี่แหละดินประสิวหรือว่าดินปืนที่อยู่ในบั้งไฟต่างๆนะครับมันก็เลยเป็นมุมมองที่หลายคนมองว่าเอ๊ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยกฎหมายถ้าเกิดสมมติว่ามันเข้ามาควบคุม ประเพณี บุญบั้งไฟไม่ได้อาจจะต้องมีการบังคับใช้เรื่องของการบินอะไรอย่างนี้มีโอกาสไหมที่จะลด
ครับ
ปริมาณการอัดดินประสิวเข้าไป
ผมว่านะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะการบินพลเรือนเนี่ย แจ้งมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่
อืม
นะครับแล้วก็บังคับให้เป็นไปตามกฎหมาย
ครับ
ทุกอย่างก็จะจบ
อืม
นะครับเช่นคุณจะทำบั้งไฟจริงฮะเอาเจ้าที่ผู้ชำนาญการ วิศวกรรมมาตรวจเลยว่าคุณใช้ดินดินประสิวเกินเกินกำหนดไหม
เท่าไหร่อืม ครับ
ถ้าเกินกำหนดก็ห้ามบินขึ้น
อืม
ครั้งเดียวก็เลิกแล้ว
อืม
ลงทุนไป ตัวหนึ่งเขาว่าเป็นแสนเลยนะแต่ไม่ได้บินนะสุดท้ายต้องมาแกะออกเนี่ย
ใช่ครับบางตัวเป็นล้าน อื ม
เนี่ยคือการบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวแก้ปัญหาได้หมดแต่ไม่ใช่เราเราไปให้เลิกทุกอันอันไหนที่ที่ยังไงก็ไม่ถึงแน่
อืม ครับ อืม
ก็ปล่อยให้ขึ้นไปได้
อื
อันไหนที่มองแล้วขึ้นถึง
ม
ห้ามมึงขึ้น
โอ้ยอันนี้น่าสนใจครับพี่ท่านครับก็คืออาจจะใช้วิธีการคือก็เข้ามาควบคุมไปเลย
ครับ ใช่ครับ
คุณอยากทำใช่ไหมคุณทำไปก่อนเลย
ใครจะปล่อยก็คือให้ตรวจสอบก่อน
ครับ
เพราะนั้นจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบแล้ว
อืม
อันนี้มันมันเกินที่คุณอนุญาตไหม สามพัน ฟุต
ครับ
ครับ
เผลอๆอาจจะได้เพิ่มเจ้าพนักงานที่เกี่ยวกับงานบุญบั้งไฟเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่ก็จ่ายเบี้ยเลี้ยงให้พนักงานเขาหน่อยเพราะคุณก็เก็บเขาอยู่แล้วนี่
ในแต่ละ ได้ ครับหรือไม่ก็รับอัตราจ้างมาเพิ่มขึ้นเลยก็ได้ในแต่ละปีซึ่งมันก็จะมีต้องทำจริงๆเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนหรืออาจจะสามเดือนเพราะว่ามีตรวจก่อนแล้วก็ตรวจหลังแล้วก็ระยะเวลาในการเตรียมงาน
เออ ใช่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  ใช่ มันไม่ได้เด็กพวกนี้มันมันจะทำกันแล้วก็ปล่อยกันตอนนั้นเลยนะเขาไม่ได้ทำเก็บสะสมไว้หลายเป็นเดือนนะ
อื ม ไม่งั้นมันมันเฉาใช่ไหมฮะ <laughs> มันจะบินไม่ขึ้นใช่ไหม
เพราะว่าไอ้ดินประสิวมันก็จะเสื่อมสภาพไง
ครับ
มันก็ต้องทำเร็วเลย
อืม จริงๆผมเองเนี่ยยังไม่เคยนะคุณผู้ชมนะยังพูดตรงๆแล้วก็บอกตรงๆว่ายังไม่เคยไปดูงานบุญบั้งไฟเหมือนกันแต่ว่าเคยเห็นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมผมก็จะนึกภาพถึงความรุนแรงของแรงลมแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของควันต่างๆมันน่าจะแบบ
ถ้ายังไม่เคยก็อย่าไปเพราะว่าถ้าดวงไม่ดีนะมันก็จะครั้งแรกเนี่ยไอ้ครั้งแรกกับครั้งสุดท้ายเนี่ยอันตราย
พุ่งใส่เรา อาจจะ <laughs> โอ้ยพี่ตันพูด ทำมันไม่กล้าไปเลยทีเดียวโอ
เออ ถ้าครั้งแรก้อันครั้งสุดท้ายนี่อันตรายอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ อืมเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้คุณผู้ชมครับเรื่องของวัตถุระเบิดที่มันอยู่ในบุญบั้งไฟอย่างที่พี่ตั้นบอกนะก็น่าจะเป็นข้อกำหนดที่ทำให้อ่าถูกบังคับใช้มากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมผมหวังว่างานประเพณีบุญบั้งไฟมันจะกลับมาเป็นรูปแบบของประเพณีจริงๆ
จริงๆใช่ครับ
อืมซึ่งจริงๆแล้วผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเริ่มมาเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ผมว่าน่าจะต้องช่วงเวลาที่มีโซเชียลมีเดียมันเกิดขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าหลายๆคนเนี่ยก็เหมือนมาแข่งขันกัน
อยากโชว์อยากโชว์ครับ
โอ้นั่นแหละคุณผู้ชมเอาเป็นว่าอ่ะประเด็นวันนี้เราน่าจะเข้าใจผมเชื่อว่าทุกสี่ประเด็นที่ผมพูดไปน่าจะผิดหมดนะคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วก็อยู่ในความปลอดภัยดีกว่าเวลาใครจะเล่นไปงานประเพณีหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยละกันนะครับพี่ตั้นฝากถึงเรื่องของการจุดบั้งไฟดีกว่าฮะผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้มันดูปลอดภัยดีเอาเป็นว่าสำหรับผู้ชมงานบุญบั้งไฟไปยังไงแล้วปลอดภัยดีครับ
คืองานบุญบั้งไฟสิ่งที่มีแน่ๆในงานก็คือสุรา
ครับ
นะครับแอลกอฮอล์ต้องมีอย่างที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็จะส่งผลให้เกิดการทะเลาะวิวาทที่คุยกัน
ครับใช่
สองที่จะมาก็คือการพนัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายครับ ถ้าเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเนี่ยปัญหาเหล่านี้ก็จะน้อยลงแต่ประเพณีก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
อืม
ก็อยากฝากท่านผู้ชมไว้ว่านะครับถ้าไปเที่ยวงานก็อย่าให้มันมีแอลกอฮอล์อย่าให้มีการพนันไปเที่ยวชมด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากชมประเพณีจริงๆ
อืม ครับ
นะครับก็จะได้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนด้วยนะครับขอบคุณครับ
อืม แล้วก็แน่นอนผมเชื่อว่าวันนี้เราคุยกันแล้วบางคนอาจจะบอกอุ๊ยมีแต่ข้อเสียของบุญบั้งไฟข้อดีก็มีเยอะครับการรวมตัวเจอกันญาติพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็มาทานข้าวร่วมกันนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับเป็นอีกหนึ่งวันครอบครัวที่หลายคนน่าจะมีความสุขกันก็ยังไงด้วยความระมัดระวังนะฮะเล่นแล้วก็ให้เกิดความปลอดภัยด้วยแล้วกันอย่างที่พี่ตั้นบอกนะครับลดแอลกอฮอล์แล้วก็รวมไปถึงการพนันด้วยแล้วกันจะได้ไม่มีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นในงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วสำหรับกฎหมายน่ารู้รออาราวนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเจอกันเป็นประจำนะฮะในช่วงวันหยุดแบบนี้และแน่นอนใครฟังมาถึงช่วงท้ายรายการอยากจะดูรายการย้อนหลังนะครับหรือว่าดูประเด็นอื่นๆสามารถเข้าไปใน YouTube Channel ได้เลยครับของ Police ที วี และค้นหาคำว่าบุญบั้งไฟหรือว่า กฎหมายน่ารู้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและก็เด็ดชอบเรื่องไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณไอ้คนที่คุณรักด้วยแล้วกันนะฮะเผื่อแบบว่าเรื่องนี้ตรงใจน่าจะเป็นข้อกฎหมายที่เข้าใจง่ายๆได้ที่สุดนะครับก็อย่าลืมแฟนเพจด้วยแล้วกันนะครับห้านาทีผ่านทาง Police ที วี นะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ตั้นด้วยครับพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ